สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเกม Hip Hop Panda นะคะ โอ้โห Hip Hop Panda นะคะ เป็นที่รู้จักกันดีเนาะ อ่าอยู่ในค่าย พี จี Slot นั่นเองนะ โอ้โห ภาพอลังการมากนะคะ ภาพสีสันสวยงามปังมาก อลังการเวอร์นะคะ อ่า ไปดูกันเลย มาดูซิ มาดูซิ อ่า โอ้โห อาจารย์เขายังเขายังยืนนิ่งนะคะ เขายังยืน act อยู่เนาะ อ่า ยัง act art กันอยู่เนาะ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่ อ่า ได้มาละร้อยแปดสิบ อ่า โว้ เมื่อไหร่จะแตกอะเมื่อไหร่จะแตก แตกหรือยัง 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 อ่า แตกแล้ว สองพันสี่สิบ บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามและกด subscribe ได้ที่ช่องนี้เลยจ้า